สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องไม้เผือกนะครับ ไม้เผือกก็คืออาการที่เขาแทงใบใหม่ออกมาแล้วมันขาวโพลนแบบนี้นะครับ ขาวหรือว่าเหลืองนะครับ โดยที่ไม่มีเม็ดเขียวคลอโรฟิลเลยนะครับ หรือมีก็มีน้อยมากน้อยสุดๆเลยนะครับ อย่างใบนี้ก็มีนะครับ มีเหมือนกันนะครับ แต่มันน้อยมากนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตีเป็นไม้เผือกอยู่ดีนะครับ ใบนี้ ทีนี้ไม้เผือกเนี่ยมันสำคัญยังไง มันมีอะไรที่น่ารู้บ้างนะครับ อาการที่เข้าไม้เผือกนะครับ นั่นคือไม้เขาเข้าสู่เส้นทางที่ไม่ปกติแล้วนะจำไว้เลยนะครับ ไม้เผือก ถ้าหากว่ามันเผือกติดต่อกัน สาม สี่ ห้า ใบ ติดต่อกัน สาม สี่ หรือ ห้า ใบ มันจะตายครับ ดังนั้นถ้ามันเผือกมาหนึ่งใบแบบนี้ มันยังไม่ตายทันทีนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนว่าใบต่อไปเขาจะกลับมามีด่างนะครับ แบบนี้หรือเปล่าเนาะถ้าเขาเผือกสองใบต่อกัน อ้าว เรื่องใหญ่แล้วนะนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้เข้าใบที่สามใบที่สี่โดยที่ไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวเขาก็จะตายนะครับ นี่คือสิ่งที่ควรรู้ก่อน ทีนี้ไม้เผือกเนี่ยมันเกิดขึ้นกับไม้เมล็ด หรือว่าไม้หน่อคำตอบก็คือเกิดขึ้นได้ทั้งคู่นะครับ แต่เท่าที่ผมเลี้ยงมา ไม้หน่อจะเกิดการเข้าใบเผือกได้มากกว่านะครับ ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ผมเลี้ยงไม้เมล็ดเยอะมากกว่าไม้หน่ออีก แต่ไม้หน่อเนี่ยเผือกมากกว่าซะอย่างนั้นนะ ต้นละหมื่นก็ไม่เว้นนะครับ จะบอกให้อ่ะดังนั้นเนื้อหาต่อไปนี้นะครับ ถ้าหากว่าไปกระทบกระทั่งใครไม่เข้าหูใครต้องขออภัยนะครับ ผมถือว่าผมอยากจะเตือนมือใหม่ด้วยความจริงใจนะครับ ถ้าเรามือใหม่อยากได้ไม้ด่างจัดสีจัดนะครับ จงระวังนะครับ ไม้หน่อ ไม้หน่อที่มีใบไม่เยอะต้นเล็กคำว่าใบไม่เยอะก็คือไม่เกินห้าใบอ่ะตีให้เลยนะครับ ก็คือไม่เกินห้าใบ เรียกว่าใบยังน้อยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ถ้าเขามีใบน้อยความหมายคือตอหรือว่าต้นเขาจะสั้น สั้นจุดๆแบบนี้เลย เราซื้อมาใช่ไหมครับ แล้วมันก็เริ่มมาเผือกที่เรา ยิ่งปล่อยไว้นะครับ ต้นของเขาจะลีบลงเรื่อยๆนะครับเนี่ยปลายของเขาจะลีบลงเรื่อยๆนะครับ ตามใบที่เผือก เท่ากับว่าลำต้นของเขามันจะสั้นเกินไป เกินกว่าที่จะตัดในส่วนที่เผือกออกไป แล้วเหลือตอที่แข็งแรงมากพอจะได้หน่อใหม่ ไม่งงใช่ไหม พูดง่ายๆเลยถ้าหากว่าเรารับไม้มาต้นเล็กเป็นไม้หน่อเนาะหรือว่าใบมีน้อยนะครับ ต้นเขาก็จะแคะแกนเนาะเวลาที่เราตัดยกยอดส่วนที่เผือกออกไปนะครับ อย่างเช่นส่วนนี้ตอเขาก็จะแบบมีเนื้อนิดเดียวนะครับ อาจจะยุบก่อนที่จะได้หน่อใหม่อ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมจะสื่อนะครับ ดังนั้นข้อระวังในการซื้อไม้นะครับ ก็คือถ้าเป็นไม้หน่อด่างแบบจัดๆเลยนะครับคำว่าด่างจัดๆก็คือมีพื้นสีหรือว่าพื้นด่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยฮะอย่างใบนี้นี่คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเขียวเยอะอยู่นะครับ ถ้าต้นไหนก็ตามที่มีลักษณะใบแบบนี้ ทั้งต้นเลยนะต้องระวังนะครับต้องระวังมากๆเลยนะ จะมาเข้าเผือกที่บ้านเรา ขนาดต้นนี้เนี่ยผมซื้อเนี่ยผมก็สกรีนสุดๆแล้วนะ ว่าเขามี ด่างนะครับกับเขียวเนี่ย ไม่ทิ้งกันมากเห็นไหมครับ ยังจะมาเผือกที่ผมอีกนะครับแต่โชคดีที่เขามีเนื้อตอค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะครับต้นนี้ ถ้าหากว่าใบต่อไปเขายังขาวโพลนแบบนี้อีกนะครับผมก็จะเฉือนยอดเขาทิ้งครับ เก็ตไหมฮะ อ่าเท่ากับว่าถ้าเป็นไม้เมล็ดเนี่ยเข้าเผือกเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะใช้ประโยชน์ได้เนาะก็คือตัดยอดที่เผือกทิ้งไปนะครับเนื้อตอก็จะเหลือเยอะเพราะว่าไม้เมล็ดเนี่ยเขาจะเขาจะมีอายุที่เยอะมีชั้น ของใบที่เยอะลำต้นก็ยาวนะครับมีโอกาสรอดสูง แต่ถ้าเป็นไม้หน่อนะครับที่เราซื้อมาต้นเล็กๆแคะๆนะครับแล้วมาเผือกที่เราเนี่ยโอกาสที่จะ สูญหายไปเลยนะครับ ก็จะสูงนะครับ ก็โปรดระวังเอาไว้สกรีนดีๆคัดดีๆนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างของไม้ที่ อ่าถือว่าสวยแล้วกันเนาะเลี้ยงมาปีหนึ่งเต็มๆนะครับยังจะมาเผือกอีกนะครับ อ่ะมาดูต้นนี้นะครับเป็นไม้หน่อหน่อที่ผมทำเองนะครับเขามีประมาณ สามสี่ ใบแล้วแหละอันนี้น่าจะใบที่ห้านะครับก็เผือกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะว่า บอกไปแล้วเนาะว่าเนื้อตอเขาสั้นนะครับเราไปยกยอดเขาก็จะเหลือตอนิดเดียวไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็มาให้ดูตัวอย่าง อ่ะ เห็นไหมครับว่าเขาก็ด่างปกติ ไม่มีแววว่าจะเผือกเห็นไหมฮะ ก็ยังเผือกอยู่ดี การเผือกไม่เข้าใครออกใครแค่ต้องสกรีนหน่อยแล้วก็อย่าไปลงทุนจ่ายแพงนะครับกลับมาที่มันด่างจัดโดยเฉพาะไม้หน่ออันนี้ต้องระวัง โอเคนะครับเพื่อนๆเรื่องสุดท้ายนะครับ มาแก้เกมกัน ถ้ามันเผือกแล้ว ก็ต้องยกยอดทิ้งนะครับ ยกยอดที่มันเป็นเผือกทิ้งไปนะครับพยายามให้เหลือเนื้อตอให้เยอะที่สุดแล้วก็ เอ่อ อย่าไปอย่าไปลื้อรากเขานะครับ เวลาปกติผมยกยอดผมจะไม่ค่อยลื้อรากหรอกนะครับเพราะว่าผมเคยทำรากเขาหักตอนที่เราแบบ กระแทกมันนะนะครับอ่ะ ก็แทงไปนะครับแทงเอาเผือกออกนะครับ วันนี้ผมไม่ได้สาธิตนะ อ่ะนี่คือตัวอย่างของต้นที่เข้าเผือกนะครับเลี้ยงมาเกือบปีก็เข้าเข้าเข้าเผือกเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับว่า ลำต้นของเขาเนี่ยจะมีส่วนเว้าส่วนเรียวนั่นเพราะว่าพอเขาเริ่มเผือกเนี่ยลำต้นเขาจะรีบลงเรื่อยๆนะครับกลายเป็นไม้เรียวตายนะฮะผมก็ยกยอดนะครับตัดยอดที่เผือกทิ้งไปนะครับ นี่พอตอนที่ผมยกทิ้งไปเนี่ยผมก็พยายามคว้านเนื้อลงไปด้วยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ายอดเขาเนี่ยจะไม่แทงขึ้นมาใหม่จะกุดจริงๆนะครับ แล้วนี่คือหน่อที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ มีอยู่หนึ่งหน่อนะครับก็เผือกเผือกสองใบแล้วนะครับผมจะไม่เก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็มีเขี้ยวนะครับจะเป็นหน่อใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการ ตัดหน่อที่นี้ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ค่อยมาลุ้นหน่อนี้นะครับอ่ะมาดูกันครับ เตรียมมีดที่คมที่สุดนะครับ ว่าผมเห็นเขี้ยวตรงนี้ด้วยแดงๆนะครับเพื่อนๆ ก็มีโอกาสที่จะได้สองหน่อพร้อมกันหรือเปล่านะฮะไม่มั่นใจ เอามีดให้คมที่สุดนะเพื่อนๆนะเพราะว่าต้นเขาเล็กมันถ้ามีดไม่คมเนี่ย จะลำบากหน่อยในการแซะหน่อนะครับ นี่ผมจะ ใช้มีดแบบเล็กที่สุดนะครับมันจะได้แทงง่าย เป็นมีดแกะสลักนะเพื่อนๆนะ การแงะก็ หลักการเดียวกันกับที่แงะหน่อไปชำนั่นแหละครับที่ผมเคยสอนเอาไว้ แทงเข้าลำต้นไว้ก่อนแล้วก็งัดๆนะครับนี่ อ่ะอันนี้งัดง่ายนะครับงัดออกมาเลยครับ ไม่ต้องมาเสียดายนะเพื่อนๆนะยังไงมันก็ไม่รอดหรอกนะครับ